สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ วังน้ำเขียวนะคะ ไร่องุ่น1,900กับสวนพุทรา นู่น วันนี้วันที่4 เดือน 12 65 ไปดูพุทราไม่ค่อยอร่อย <laughs> กินไป4ลูกแล้วเข้าสวนเขา
นี่ครับ ตอนนี้ดอกลูกเยอะ
มันต้องลูกขาวๆอ่ะถึงจะแบบกินได้
นี่ครับ ก็มีห่อด้วยเนี่ยครับ ลูกเขาก็ห่อเนี่ยครับ ใส่ถุงอยู่ในถุง ครับ
ไม่อร่อย
นี่ให้ดู แต่กินแล้วออกเปรี้ยวๆฝาดๆหน่อยๆเนี่ย
ฝาด
แผงใหญ่อยู่ ข้างๆก็เป็นไร่องุ่น
อากาศก็24 25 องศา เนี่ยมันก็คือคนคงเขาเก็บไปแล้วแหละฝั่งนี้ไม่ค่อยดก แต่เมื่อกี้อันนู้นไร่องุ่นค่ะไร่องุ่นนู้นไร่องุ่น เราไปเดินโอ้มันจะสั่นๆนิดนึงนะคะ เพราะเราไม่ได้ไม่เอากันสั่นมานี่ต้นพุทราล่ะ อยู่ติดเลยเนี่ยหนองน้ำนี่ภูเขาวิวธรรมชาติสุดๆเที่ยวเชิงเกษตร ที่ไร่ สวนองุ่น1,900ชื่อเขานะคะไม่ใช่เข้าค่าเข้าไม่เสียค่ะเข้าฟรีเข้ามาชมฟรี น้ำองุ่นปั่นอร่อยมากองุ่นสด เขาปั่นแก้วละ50 บาทเองค่ะไม่แพงแล้วก็แก้วใหญ่ด้วย แล้วก็โอเคอ่ะแต่องุ่นอ่ะ ตอนนี้ลูกมันยังเขียวๆอยู่เลย เดี๋ยวจะให้พี่เขาเดินเข้าไปให้ส่องแป๊บหนึ่งส่องให้ดูมันยังเขียวอยู่เลยยังไม่เหลืองแต่เขามีขายแล้วนะหวานดีที่เขาขายแล้วลูกดำปีเลยไร้มาไร้เม็ดไร้เมล็ด <laughs> เห็นไหมไร้เมล็ด เดี๋ยวให้พี่เขาไปส่องดูหน่อยหนึ่งตรงเนี้ยเข้ามุมตรงนี้ก็พอส่องเห็นที่ไหนเห็นปะ เนี่ยพี่ส่องตรงนี้ก็เห็นแล้วไม่ต้องเข้าไปก็ได้ เข้าร่ม <laughs> นี่ อ่ะ จอดตรงนี้ก็ได้จ้าจอดตรงนี้ก็ได้จ้า นี่เดี๋ยวให้พี่เขาไปส่องให้ดูนะ
ดูองุ่น เป็นองุ่นดำนะครับองุ่นดำ
องุ่นดำไปตอนนี้เขียวส่องลูกใกล้ๆเลย
นะครับ นะครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้ ช่อมัน นี่ครับ นี่จะเขียวเลย นะครับนี่ก็จะเริ่มดำและเริ่มสุก นี่ครับ นี่ช่อใหญ่ก็ เป็นงี้นี่ช่อใหญ่ๆนี่ครับ ใกล้ๆสุกก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ใกล้สุกแล้ว นะครับ เนี่ยใกล้สุกแล้ว แต่ยังไม่ดำมันต้องดำสนิทเลยนะครับถึงจะกินได้ มันเปรี้ยว นะครับ
มีค่ะเนี่ยเต็มเลยแต่ว่ามันยังเขียว
พวงองุ่นครับเนี่ย
เนี่ยมีเต็มเลย แต่ที่เขาขายอยู่อ่ะหวาน แต่พุทราฝาดกินติดลิ้นหมดเลยไม่อร่อย
เนี่ยครับ
เนี่ยเดินไปตรงนั้นนะคะนั่นนั่นนั่น โอ้เดี๋ยวล้มลูก
เข้าทางนี้ครับ แต่เข้าได้อยู่
อันนี้ก็ติดตะข่ายไว้กันนกกัน ก็มีคนมาเที่ยวเหมือนกันนะคะมาชมสวนเชิงเกษตรเชิงเกษตร นี่บริเวณนะคะเนี่ยบริเวณนี่ทางเราเข็นลงมานะคะเข็นวีลแชร์ลงมา แต่ดียังเรียบหน่อย ก็จะลาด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 อันนี้ก็เป็นไร่หนึ่ง ไร่องุ่นเหมือนกัน แต่น่าจะยังไม่ออกลูกนะมองไม่เห็น
เพิ่งตัดแต่ง กิ่ง
ใช่
ข้างขวาก็เพิ่งตัดแต่งกิ่ง
เนี่ยเขาทำล้อมอย่างดีเลย ล้อมน่าจะกันแมลงมากกว่ากันแมลงไป นั่นใส่อย่างเงี้ยกลัวมันลายและลูกจะไม่สวย นี่คือทางรอดนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกล้องให้ดู นี่ เนี่ยทางที่เราเข็นขึ้นวีลแชร์ดูโชเฟอร์นะเริ่มหอบและเริ่มหอบ <laughs> โชเฟอร์เริ่มหอบ นี่ดอกไม้ยะลาบสวยนะเนี่ยดอกไม้ยะลาบอ่ะเห็นมันจะแบบว่าหนามมีหนามแหลมคมแต่มันสวยนะ ดอกไม้ยะลาบสีชมพูชมพู สวยมากเลยนะ นี่นี่ นั่นนะสีชมพูชมพูอะ สวย อ๋ออันนี้ดอกเฟื่องฟ้ากำลังจะสวยเลย อันนี้ไอ้ลูกไอ้นั่นหรือเปล่าเนี่ย ดอกอะไรอ่ะ พักได้นะถ้าเหนื่อยโชเฟอร์ เดี๋ยวพาถึงตรงนั้นก่อน นี่ วันนี้เรามาเที่ยววังน้ำเขียวเราจะมา นอนแคมป์กันนอนแคมป์ ต้นนี้ก็สวย ดอกชบาดอกนี้สวยจัง หลบร่มหน่อยก็ได้นะให้ดูดอกชบาดอกนี้ โอ้ยอย่าเข้าใกล้ นี่โชเฟอร์พักเหนื่อยแป๊บนึงอุ้ยดอกสวยดอกไม้ยะลาบเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูนะคะเปลี่ยนให้ดู นู่นน่าเห็นไหม ดอกสีชมพูสวยทั้งนั้นเลย เนี่ยติดเขาอากาศดีมากเลยเย็น ไม่ได้เอาพัดลมมาด้วยอ่ะ แต่โชเฟอร์บอกว่าโอ๊ยไม่ร้อนหรอกว่างั้นก็คงจะนั่นแหละเดี๋ยวให้ดูดอกอันนี้ นะคะนี่ดอกชบา ลูกชบาดอกนี้สิเต็มมือเลยนี่ มือขนาดนี้ยังเต็มเลยนะ
อ๋อมันออกลูกแล้วเนี่ยนี่
องุ่นเหรอคะนี่เห็นไหมดอกชบาสวยมากสีส้ม ดอกใหญ่ดอกใหญ่จริงๆเลยอ่ะหอมไหมอ่ะดูสิ อุ้ย ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะนี่สวยมากเลย ชบา โชเฟอร์ร้อนเข็นไปหลบร่มหน่อย เมื่อกี้เราเข้าไปมอนดาอะไรมาเราเคยมาแล้วกลับไม่ไปค่ะมาเข้าสวนองุ่น1,900มีสวนพุทรากับสวนองุ่นเที่ยวเชิงเกษตร ไม่เสียค่าเข้านะคะ น้ำองุ่นอร่อยมาก
เดี๋ยวเอาอีกแก้วหนึ่ง
ปั่น 50 บาทอร่อยอร่อยนี่โชเฟอร์บอกเอาแก้วหนึ่งใช้ได้เลยอุดหนุนเขาไงเขาไม่เสียค่าเข้าไงก็ให้เรามาชม สวนเขาฟรีๆแต่ที่เมื่อกี้ที่จะไปตรงนู้นอาจจะเสีย50 บาทเราก็เลยไม่เข้าเราเคยเข้ามาแล้วนี่ดอกกุหลาบแบบว่าแต่มันก็นั่นแล้วนะเริ่มจะโรยๆแล้ว มันคงแบบยังไม่ถึงหน้าหนาวเดี๋ยวมันก็ออกเนี่ยมันเริ่มจะออกใหม่ละ เนี่ยมันเริ่มจะออกใหม่เขาก็ไม่ได้มาดูแลเนาะเขาแบบว่าตัดตัดตัดเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะออก นี่อีตรงนี้เยอะเลยเนี่ยนี่อีตรงนี้ นี่ดอกสีแดงนี่ ดอกสีแดงสวยไหมคะ นะ โอ้นี่บ้านเจ้าของสวน คนเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะคะมาเรื่อยๆโอ้ยเอ้าอุ้ย อุ้ยตายแล้ว <laughs> โทษทีใช้คำหยาบ <laughs> จะหล่นรถเข็น โอ้ยตายแล้ว นี่ เดี๋ยว เดินมา เราก็เอาแค่เราพอ <laughs> โชเฟอร์นี่โชเฟอร์ อันนี้กุหลาบสีชมพูเราถ่ายไปเมื่อกี้นี่นะนี่กุหลาบสีชมพู สวยมากเลยมีอยู่3 ดอก <laughs> อันนี้ดอกอะไรก็ไม่รู้สวย เราก็แวะเที่ยวไปเรื่อยๆเราจะเข้าไปที่ดอนเย็นๆนะคะอ่ะ ล็อกล็อกล็อกปั๊บนี่ อันนี้ดอกไอ้
โอ้ย
<laughs> โชเฟอร์เหนื่อยค่ะยาย
นี่ในดอกบัวตอง
<laughs> เออดอกบัวตองแต่ว่ามันโรยแล้วมันน่าจะออกนานแล้วเนาะยาย ดอกบัวตองมันออกนานแล้วใช่ไหม
มันออกนานแล้วช่วงมันออกใหม่ๆโอ้สวยมาก
อ๋อจนกระทั่งมันแห้งแล้วอะแล้วก็เหลือแค่ไม่เท่าไหร่ โชเฟอร์เหนื่อยเขาโชเฟอร์บอกขอพักแป๊บ นะคะ นี่ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ วันนี้เราอยู่สวนองุ่น1,900แล้วก็มีพุทราเขามีขายนะคะ น้ำองุ่นอร่อยปั่นอร่อยมากมาก็อุดหนุนเขาเพราะเขาไม่เก็บค่าเข้า ที่นี่วังน้ำเขียว เนี่ยค่ะ นี่บริเวณบ้านเขา นี่ สวยอยู่นะ บ้านไม้ เนี่ย บ๊ายบายนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะสวัสดีค่ะ